อยากจะเล่าเรื่องนี้มาตั้งแต่ปีแรกๆช่วงสองปีที่แล้วแล้วแต่ว่า มันก็ยังไม่ค่อยสะดวกที่จะเล่าแต่ว่า ก็ รู้แค่คนกลุ่มน้อยๆมากกับเพื่อนแล้วก็โอปอน่าจะรู้แล้วก็หลายๆคนที่รู้พี่หนุ่มแหม่มก็รู้แต่ว่าก็คือสองปีที่แล้วหนิงตรวจพบ ก้อนเนื้อเป็นมะเร็งเต้านมเหมือนกันค่ะ แล้วก็ ขนาดประมาณแปด แปดเซนแล้วก็รักษาตัวที่นี่ตอนนี้ก็ใช้แสงกับทานยาเรียบร้อย ตอนนี้ก็ กำลังทานยาอยู่ทุกอย่างเรียบร้อยอยู่ในมือของเอ่อคุณหมอกิตอยู่นะคะ โฆษณาไง ก็ถ้าหนิงเป็นก็เลยจะบอกกับทุกคนว่าช่วงก่อนหน้านั้นก็ทำโครงการมะเร็งเต้านมมาเลยตลอดแต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวท่านหนิงเอง ค่ะในช่วงปี เอก่อนเอเชียนเกมที่กวางโจวตอนช่วงฝึกซ้อมอยู่ต่างประเทศก็ ตอนช่วงหนึ่งมีความรู้สึกว่าคลำแล้วเจอ เจอด้านขวานะคะคลำแล้วเจอ ก็เลยยังไม่ทราบว่ามันคืออะไรตกใจก็เรียกบรรดาพวกพระพี่เลี้ยงเข้ามาแบบ จับกันใหญ่เลย ว่ามันคืออะไร ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวลองอาบน้ำดูคือแล้วก็ลองสังเกต ที่กระจกห้องน้ำ ดูค่ะแล้วก็ปรากฏว่าก็ยังงงอยู่ว่าเออมันขยับมันไม่ขยับเป็นยังไงแล้วมันมันนอนคว่ำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันนูนมันเป็นเหมือนไอซ์คูป
ค่ะ
ไอซ์คูปที่มันโดนที่มันที่มันมีรากอยู่ข้างบนข้างล่างเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ไม่สบายใจเพราะว่าช่วงนั้นก็เหมือนอาการหลายๆอย่างมันไม่ค่อยดีแต่ก็หลังจากเอเชียนเกมไปก็ ก็เลยไปละเออเลยมาที่โรงพยาบาลแล้วก็ตรวจแล้วก็ เราก็เจอกับคุณหมอท่านหนึ่ง ที่อยู่ในห้องหลังนี้ <laughs> แล้วก็คุณนั่นแหละค่ะ <laughs> แล้วก็เลยหลังจากนั้นก็เลยแบบเออ found it ว่ามันเป็นอะไรก็รู้สึกแย่นิดหน่อย ก็เลย ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยรักษา แล้วก็ วันวันผ่าก็ได้รับพระกรุณาจากกรมสมเด็จพระเทพ
ค่ะ
แล้วก็ได้พระกำลังใจจาก ทูมอาเล็ก
ค่ะ
ท่านรับสั่งง่ายๆมากเลยบอกว่าโลกนี้กลัวกำลังใจ แล้วก็โลกนี้กลัวเหมือน
ค่ะ
กลัวกลัวกลัวความ happy อ่ะ กลัวกลัว unhappy ก็เลยบอกว่าก็ถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกแย่นะเพราะว่าต้องนอนโรงพยาบาลแล้วก็ต้องแบบ